ชาบี อลอนโซ่ ผู้จัดการทีม ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ย้ำถึงอนาคตของตนกับลิเวอร์พูล หลังมีข่าวว่าจะเป็นผู้ที่เข้ามาคุมทัพ หงส์แดง ต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ ชาบี อลอนโซ่ ยืนยันความมุ่งมั่นและความสุขในการทำงานกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ท่ามกลางข่าวลือเกี่ยวกับการเป็นตัวเลือกสำหรับตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในอนาคต การให้ความเคารพและชื่นชม เจอร์เก้น คล็อปป์ ที่มีผลงานอันยอดเยี่ยมกับหงส์แดง แสดงถึงความนับถือระหว่างกุนซือระดับสูงในวงการฟุตบอล อลอนโซ่ ที่มีประวัติศาสตร์ อันยาวนานกับลิเวอร์พูลในฐานะนักเตะย่อมรู้สึกถึงความพิเศษเมื่อมีชื่อเกี่ยวข้องกับสโมสรในฐานะผู้จัดการทีม อย่างไรก็ตาม การเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นในการทำงาน ปัจจุบันกับเลเวอร์คูเซ่นและการยืนยันว่าข่าวลือไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความสุขและสมาธิในการทำงาน ปัจจุบันของเขาเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยรักษามุมมองและความเป็นมืออาชีพในสถานการณ์ที่อาจเต็มไปด้วยการคาดเดาและความไม่แน่นอน การมีส่วนร่วมกับทีม ห้างขายยาที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในบุนเดสลีกาเยอรมนี และการเป็นจ่าฝูงของลีกนับเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับอลอนโซ่ที่ยังคงเรียนรู้และพัฒนาต่อไปในอาชีพการเป็นผู้จัดการทีมของเขาด้วยความทุ่มเทและความสำเร็จที่เขากำลังประสบอยู่อนาคตของเขาในวงการฟุตบอลยังคงเป็นที่จับตามองไม่ว่าเขาจะตัดสินใจเดินทางไปยังที่ไหนต่อไป